ยอร์ช ยงศิลป์เตรียมเดบิวต์บอยกรุ๊ปใหม่ ค่ายในเครือ 131 ของ BI หลังจากดาราหนุ่มสุดฮอตยอร์ช ยงศิลป์ที่ได้รู้จักกันในนามวันเฉลิมลูกชายแม่ลำยองจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าได้เดินทางกลับมาเมืองไทย หลังเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกในโปรเจกต์ Trainee A ของค่ายยักษ์ใหญ่เกาหลีใต้อย่าง BIGHIT MUSIC ที่ต่อมาโปรเจกต์ดังกล่าวก็ได้ยุติลงท่ามกลางความเสียดายจากแฟนๆ ซึ่งการกลับมาเมืองไทยในรอบนี้ ยอร์ช ยงศิลป์ก็ยังฮอตร้อนแรงเหมือนเดิม เดินสายออกงานอีเวนต์ต่างๆ มากมาย โดยมีแฟนๆ ชูป้ายต้อนรับยอร์ชอย่างล้นหลาม ชนิดที่ว่าห้างแทบแตกเลยทีเดียว ทำเอาเจ้าตัวถึงกับปลื้มและมีความสุขมาก หนุ่มยอร์ชยังสร้างค่ายเพลงของตัวเอง มีชื่อว่ายอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์และได้ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกเซเว่นไปเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งมียอดวิวกว่า 1.1 ล้านวิวเลยทีเดียว ล่าสุดยอร์ช ยงศิลป์ก็ได้สานฝันทางดนตรีอีกครั้ง กับการเดบิวต์เป็นศิลปินเคป๊อปเต็มตัว กับค่ายเกาหลีสมาชิกบอยกรุ๊ปในสังกัดใหม่อย่างกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ในเครือเดียวกันกับ 131 ต้นสังกัดของ BI ที่มีชื่อว่าพาว โดยเป็นวงบอยแบนด์เคป๊อปและได้มีการทยอยเปิดตัวสมาชิก และหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มยอร์ชศิลปินนักแสดงชาวไทย สำหรับวงพาวประกอบไปด้วย 5 สมาชิกที่เปี่ยมไปด้วยคาริสมาและพรสวรรค์แบบหาตัวจับยาก ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่เก่งรอบด้าน อย่างยอร์ช ยงศิลป์จากประเทศไทย ที่มีผู้ติดตามในโซเชียลมากกว่า 2 ล้าน follower และทงฮยอนที่เป็นที่รู้จักจากรายการลาวทางช่อง SBS รวมไปถึงจองบิน ฮยอนบิน และฮง ที่จะรวมตัวกันส่งมอบประสบการณ์ที่สดใหม่และน่าหลงใหลให้กับวงการเคป๊อปในนามของวงพราว โดยกิจเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นบริษัทบันเทิงที่ก่อตั้งโดยกลุ่มผู้สร้าง นำโดยชินฮเยจินที่เป็นที่รู้จักจากการเป็นเบื้องหลังความสำเร็จผลักดันหลากหลายศิลปินเคป๊อประดับท็อปภายใต้บริษัทบันเทิงชั้นนำของเกาหลีใต้ ซึ่งพวกเขาพิถีพิถันและทุ่มเทให้กับการเตรียมตัวเดบิวต์ของศิลปินกลุ่มแรกอย่างพาว ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกไปจนถึงการพัฒนาศักยภาพของศิลปิน โดยยอร์ช ยงศิลป์ได้เปิดใจครั้งแรก หลังเตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินค่ายใหม่ โดยเจ้าตัวได้ระบุว่าช่วงนี้กำลังเตรียมตัวเดบิวต์ยังไม่สามารถบอกอะไรได้มาก โดยได้เผยเพียงว่าก่อนหน้านี้ทางกฤษได้ติดต่อมายอร์ชก็ได้ปฏิเสธไปหลายครั้ง แต่ทางค่ายก็ยังไม่ละความพยายาม ติดต่อมาเรื่อยๆถึง 5-6 ครั้ง จึงได้ตัดสินใจคุยก็รู้สึกว่าโอเค และก็ได้ตอบตกลงกับทางค่ายไป สุดท้ายผมก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอย support แล้วก็ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ขอบคุณที่คอย support ตลอด ผมจะพยายามฝึกฝนตัวเอง จะทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมกันครับ